นี่คือ Sky T Channel Channel ที่อยากทำอะไรก็ทำ อยากรีวิวอะไรก็รีวิว วันนี้จะมาพูดถึง การเรื่องการเตรียมตัวในการเล่น Pokémon Go ครับ จะเรียงไปเป็นข้อๆไปแล้วกัน ข้อที่หนึ่ง ในการเล่น Pokémon Go อย่างแรกเลย ต้องมีโทรศัพท์ ถ้าไม่มีโทรศัพท์เล่นไม่ได้แน่นอน <laughs> เพราะฉะนั้น อย่างแรกที่ต้องเตรียมเนี่ยคือโทรศัพท์ ที่ Pokémon Go รองรับด้วย นั่นก็คือ รุ่นที่ Pokémon Go ยอมรับ รองรับ เพราะบางรุ่น Pokémon Go มันไม่สามารถ เรียกว่าโหลด Pokémon Go มาเล่นได้ เพราะฉะนั้น ต้องใช้คือ โทรศัพท์ อ่า อย่างที่สอง อย่างที่สองนี่ก็คือ อินเทอร์เน็ต ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย เล่นไม่ได้แน่นอน เพราะต้องใช้ทั้งอินเทอร์เน็ต ต้องใช้ทั้ง จี พี เอส เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ออกจากบ้านปุ๊บ เฮ้ย เน็ตหมด ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีอินเทอร์เน็ต ส่วนอย่างที่สาม ที่จะต้องมีเลย ต้องมีให้เต็มอยู่ตลอดเวลาด้วย แบตเตอรี่ เพราะถ้าไม่มีแบตเตอรี่ จะมีเน็ต จะมีโทรศัพท์ก็ตาม ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีคือแบตเตอรี่ ควรจะชาร์จให้เต็มก่อนจะออกจากบ้าน ถ้ารู้ว่าอยากจะไปเล่น Pokémon Go เพราะฉะนั้น ก่อนจะโกออกนอกบ้าน ควรจะชาร์จแบตให้เต็ม และอีกอย่างหนึ่ง มาคู่กับแบตยังไงก็ต้องมี อาจจะต้องมีหรือไม่ต้องมีก็แล้วแต่ นั่นก็คือ power bank power bank นี้ทำไมต้องมี ทำไมต้องมี ก็เพราะว่า เวลาแบตหมด ก็ใช้ power bank ชาร์จ แต่ถ้าลืมชาร์จ power bank นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น ชาร์จแบตให้เต็มดีกว่าครับ ส่วน power bank คนที่ไม่มีตังค์ก็ ไม่ต้องซื้อ ชาร์จแบตให้เต็มจากบ้านเลย แล้วก็ไป แล้วก็โกออกไปนอกบ้าน นั่นแหละ จะมีไม่มีก็ได้ power bank โอเค อย่างที่สี่เลย อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่อยากพูดไว้ก่อน พูดไว้เฉยๆ นั่นคือ ที่มันรัดข้อมือ โปเกมอน โปเกมอนพาสป่ะ ที่เขาเรียกไม่แน่ใจ น่าใช่ โปเกมอนพาส เอ่อ เวลาเรา เดินไปไหนใช้โปเกมอนพาสเนี่ย โปเกมอนที่เราเคยจับแล้วมันจะจับให้เลย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เปลืองแบตก็แค่กดติด แล้วรู้สึกว่าโปเกสต็อปมันก็จะรับให้ด้วย เราก็แค่เดินผ่านแล้วกดติด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไม่เปลืองแบต มีไว้ดีไหมอ่ะ มีไว้ดีไหมก็ ก็ถ้ามีไว้ก็ดี แต่ว่าถ้ามันไม่มีตังค์ซื้อ ก็ไม่ต้องซื้อ จับมือเปล่า ใช้ความสามารถ ผมอยู่ทีมสายฟ้าครับผม <laughs> ทีมเหลืองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเอาสัญชาตญาณเป็นหลัก เราจะไม่มี power bank เราจะไม่มีโปเกโปเกมอนพลัส เพราะฉะนั้นเราใช้สัญชาตญาณของเราเป็นหลักครับผม ยังคงคอนเซปต์ทีมเหลืองเหมือนเดิม <laughs> ทีมเราวะ Instinct ใช่ Instinct ถ้าพูดไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด Instinct อ่ะ ถูกต้องแล้ว ต่อไปเป็นข้อที่เท่าไหร่แล้ววะ โทรศัพท์ใช่ไหม เน็ตใช่ไหม เอาแบตใช่ไหม โปเกมอนพลัสใช่ไหม อย่างที่ห้า คือการเตรียมตัว เตรียมตัวตัวเราเอง ต้องเตรียมตัวเลยตัวเราเอง ถ้าไม่เตรียมตัวเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้าน ต้องเตรียมตัวเราเองให้พร้อมก่อน ก่อนที่จะออกไปไหน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกไปเล่นเกม ก่อนที่จะออกไปจับโปเกมอน ควรจะเตรียมตัวตัวเองไว้ก่อน เตรียมตัวยังไงอ่ะ จะแบ่งไปเป็น สองข้อ สาม สี่ สิบ แล้วแต่อารมณ์แล้วกัน เอาเป็นว่าแยกได้กี่ข้อก็จะเอาตามนั้น แล้วก็จะแยกตามอารมณ์ตัวเองประมาณนั้นแหละ ก็ห้า ห้าจุดหนึ่ง นั่นก็คือ การขับรถเล่น Pokémon Go การขับรถเล่น Pokémon Go เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำได้ ทำได้ก็จริงนะ แต่ว่าควรจะระวังตัวเองด้วย ระวังคนอื่นด้วยไง คือนี่เห็นมากับตัวมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบบที่ไม่ดี แบบที่สองแบบที่ดี เพราะฉะนั้นจะยกตัวอย่างให้สองแบบ นี่คือเห็นมากับตา คืออย่างที่หนึ่ง แบบไม่ดี คนนี้เขาขับมอไซค์อยู่กลางเลน ขับไปเรื่อยเล่น อีกมือนึงถือโทรศัพท์ด้วย เล่น Pokémon Go ไป อีกมือนึงขับมอไซค์ ทำอะไรอย่างนี้ ไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วก็มองทาง มองทางเหมือนจะมองหลังๆก็เริ่มไม่มองนะ ก็ไม่ดูว่าข้างหน้ามันไฟแดงแล้ว และมันก็ไม่รู้ตัว มันก็ค่อยผ่านไปทีละนิด ทีละนิด ก็ขับไปเรื่อยๆกลางเลน แล้วมันก็ขวางคนอื่นด้วย เรื่องของเรื่องอะ จะแซงก็ หืม กลัวมันจะหัวทิ่มซะ เพราะเราต้อง เราก็จอด ปุ๊บ ไฟแดงเราก็จอด ปั๊บ อ้าว เฮ้ย มันไปเรื่อยๆเลยวะ ไอ้ข้างหลังก็เห็น เห็นท่าไม่ดีมันบีบแตรเลย บีบแตรปีน ไอ้นั่นก็ตกใจเว้ย เอ้ย อู้ สะดุ้ง แล้วมันก็หันกลับมา เมื่อผ่าไฟแดงแล้วมันก็ค่อยถอยรถกลับมา คือถ้าวินาทีนั้น ถ้าไอ้คนข้างหลังผมเนี่ยมันไม่บีบแตรเนี่ย ผมว่าไอ้นั่นอาจจะโดนรถชนตายแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นการเล่น Pokémon Go เนี่ย ควรจะดูด้วยว่าเราทำอะไรอยู่ในตอนนั้น ไอเราขับรถเล่นน่ะมันได้อยู่แล้วล่ะ บอกตรงผมเองก็ทำ แต่ว่าเวลาจะขับรถเล่นเนี่ย มันจะมีสัญญาณเตือนแล้วมันจะสั่นตึ้งอย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้วมีโปเกมอนมาแล้ว เราก็จะกดตีไฟเลี้ยว แล้วก็มองรถคันหลังก่อน ดังนั้นเราก็เลี้ยวเข้าไปข้างๆ ที่มันให้จอดนะ ไม่ใช่ว่าที่ไม่ให้จอด หรือที่ทางรถออกก็ไปขวางตรงนั้นไม่ใช่นะ มันต้องเป็นที่ทางให้จอด เราถึงจอดได้ ส่วนแบบที่สอง แบบที่สองนี่ดี เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดในการคิด นั่นคือขับมอเตอร์ไซค์เอื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่น Pokémon Go แต่เขาต่างไป เขาทำเหมือนผม แต่ว่าสิ่งที่เขาทำดีกว่านั้นคือเขาเล่นตอนคืน ตอนคืนที่รถน้อย เขาฉลาดมากเลย เล่นตอนคืนไง แล้วก็ขับไปเอื่อย ริมทาง ไล่ริมทางไปเรื่อย อย่างนี้จะไม่มีใครบีบแตรเพราะว่าเขาเล่นอยู่ข้างทาง เขาไม่ได้เล่นอยู่กลางถนนอย่างไอ้หมอนั่น อย่าง อย่างแบบที่แรก นั่นก็คือแบบนี้ถือว่าฉลาดพอตัว เพราะว่าเล่นตอนคืน เพราะฉะนั้น การจะเล่นก็ต้องระวังตัวเราเองด้วย ระวังคนอื่นด้วย ควรจะมีสติในการเล่น ไม่ใช่ว่าสักแต่จะเล่น อยากเล่นก็เล่น ก็มันโทรศัพท์กู กูอยากจะเล่น ก็เรื่องของกู กูโหลดมาได้ ก็เครื่องกู ประมาณนี้ไม่ใช่ มัน มันซวยถึงคนอื่นด้วย ไม่ได้ซวยแต่ตัวเราเองด้วย เข้าใจปะ นั่นแหละ คืออย่างที่หนึ่ง อันนี้คืออย่างที่หนึ่งในการขับรถ อย่างที่สองก็คือ ห้าจุดสอง นั่นก็คือการที่คุณเดินบนทางสาธารณะ ซึ่งไม่ใช่สวนสาธารณะ ไม่ใช่อะไร อืม ไม่ใช่ที่ที่เราควรจะเดินเข้าไป ก็นั่นก็คือเดินกลางถนน เดินกลางถนนนี่อยากจะบอกว่าเวลาข้ามทางม้าลาย เจอโปเกมอนอยู่กลางถนน ข้ามให้สุดก่อนครับ ข้ามให้สุด ข้ามให้สุดแล้วนั้นค่อยกลับมาจับก็ได้โปเกมอน มันไม่หนีไปไหนอยู่แล้วล่ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะยืนอยู่งั้นน่ะ จะยืนอย่างเงี้ย แล้วรอเรากด ถ้าบางตัวมีนก เป็นนกเป็นปีกก็จะเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำหน้ามองเราเงี้ย จับเด็จับ จับ <laughs> มันจะล่อเราพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราเดินเราข้ามถนนให้สุดทางก่อน หลังจากนั้นเราก็หลีกไปข้างนึงให้คนเดิน แล้วเราค่อยหันกลับมาจับมันก็ได้ เพราะมันยังไงมันมีระยะระหว่างโปเกมอนกับตัวเราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีระยะแบบนี้เราก็ควรดูระยะ แล้วเราค่อยหันมาจับมันก็ได้ เราไม่ต้องรีบครับจับโปเกมอนมันเล่นได้อีกนาน ถ้าพวกคุณไม่เล่นแบบไม่มีสติไม่ระวังตัวไม่ระวังคนอื่นไม่ระวังตัวเอง แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ปิดเหมือนประเทศอะไรอ่ะ อืม ไม่เอ่ยประเทศดีกว่า Pokémon Go โดนแบนไปแล้วเห็นไหม ไม่ได้เล่นทั้งประเทศ เพราะพวกคุณทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าทำ แต่ที่ไต้หวันมีออกกฎมาแล้วนะว่า คนที่เล่น Pokémon Go แล้วเดินขวางทางชาวบ้านไม่สนใจชาวบ้านอะไรเงี้ย ก็ปรับขั้นต่ำตั้งแต่สามร้อยถึง สามพัน ขึ้นไป เพราะฉะนั้น เล่นก็ต้องระวังตัวด้วย เข้าใจ ส่วน เดินบนกลางถนนแล้วต่อไป เดินขึ้นบันไดเลื่อน ขอร้องเลยเดินขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ย โคตรเกะกะเลยบอกตรงเวลามึงเล่น Pokémon Go แล้วมึง กดรับตรงบันไดเลื่อนมึงขึ้นไปสุดทางปุ๊บมึงยืนขวางเขาอยู่เงี้ยแล้วกด เลื่อน เลื่อนหมุนหมุนหมุนเลื่อน ไม่ใช่ไง มันมีข้างทางอยู่เพราะฉะนั้นขยับไปข้างทางให้คนเข้าไป ขึ้นไปสุดลิฟต์เสร็จปุ๊บอ่ะขึ้นไปสุดลิฟต์จะจับก็ได้แหละแต่ว่าควรจะไปข้างๆ พอไปข้างๆแล้วทีเนี้ย คุณจะจับก็เรื่องของคุณละเขาจะไม่มีใครว่าคุณละ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำคือขึ้นไปปุ๊บคุณยืน ยืนตรงทางสุดแล้วคนอื่นเขาต้องเดินไงแล้วถ้าคนอื่นเขามองไม่เห็นคุณอย่างเงี้ยสมมติเขาชนคุณมาอย่างเงี้ยแล้วเขาตกบันไดเลื่อนไปเนี่ย คนข้างหลังเนี่ยมันก็ โดนไปด้วยไหมมันก็ล้มตามกันไปเรื่อยๆนี่ก็กลายเป็นอุบัติเหตุอันตรายโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นทำอะไรมีสติแล้วก็คิดก่อนว่าเฮ้ยที่ตรงนี้มันควรจะจับหรือเปล่าวะที่ตรงนี้มันไม่ควรจะจับหรือเปล่าวะ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปสุดทางเสร็จแล้วเบี่ยงข้าง ให้คนจะมีข้างซ้ายข้างขวาก็แล้วแต่เบี่ยงแล้วจับตรงนั้น พอหลังจากนั้นจับเสร็จปุ๊บ คุณค่อย คุณก็ค่อยอะไรวะคุณก็ค่อยจับโปเกมอนตรงนั้นอันนี้ก็ไม่มีใครว่า ส่วนอย่างต่อมาก็คือ คุณ เวลา คุณจับเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครว่าคุณได้แล้วไง คุณจับเสร็จแล้วคุณก็ไปจับตัวอื่นได้โดยที่ไม่โดนใครด่า ได้จับอีกตัวสองตัวก็แล้วแต่คุณ อย่างน้อยมันก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเพราะฉะนั้น อยู่ ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยไม่ใช่อยู่แต่ในเกมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเล่นเกมมีสติ เวลาเดินกลางถนนก็ควรจะมีสติให้มากกว่าการ เดินไปในห้างหรือเป็นที่ไหนๆ เวลาเดินกลางถนนเนี่ยคือสิ่งสำคัญ มันเกี่ยวกับชีวิตคุณโดยตรงเพราะไม่นั้น คุณอาจจะโดนรถชนตาย ในการจับโปเกมอน และข่าวหน้าหนึ่งก็จะลงว่า ชายหนุ่มรูปงามเล่นโปเกมอน เล่น Pokémon Go จนโดนรถชนตาย ศพไม่สวย พาดข่าวหน้าหนึ่งแล้วก็อ่านต่อหน้าสิบเก้าอะไรประมาณนี้ คือเพราะฉะนั้น พยายามมีสติตลอดเวลา ครับ พยายามมีสติตลอดเวลา แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็อย่าให้ใครว่าเราได้ ว่าเกมเนี่ยกินไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราเล่นเกม เล่นเพื่อความสนุก เล่นขำๆ แต่จริงจังจนเกินไป ถ้าคุณยิ่งจริงจัง คุณก็ยิ่งเข้าไปอยู่ในเกม ยิ่งคุณเข้าไปอยู่ในเกม คุณก็ยิ่งเหมือนคนบ้า เพราะฉะนั้นเล่นเกมได้ แต่อย่าให้เกมเล่นเรา ถ้าเกมเล่นเรา เราอาจจะไม่ได้เล่นเกม เข้าใจอะ เพราะฉะนั้น ระวังตัวคุณเองด้วย ถ้าคุณเกิดตายในการเล่นเกมเนี่ย มันจะอนาถมาก บอกตรงนะ แล้วเวลาคุณตายเนี่ย คุณต้องลองคิดถึงคนข้างหลังคุณบ้าง ญาติพี่น้องคุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณตายไป สุดท้ายก็ต้องจัดงานศพให้คุณ กระเพาะปลาเจ็ดวัน มันไม่คุ้มครับ เพราะฉะนั้น จับโปเกมอน จับเอาสนุก ไม่ใช่จับเอาอันตราย แล้วก็มีอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ระวังโดนหลอกด้วย เขาหลอกพาไปนู่นไปนี่ก็ไม่รู้เรื่อง บอกว่าโปเกมอนตรงนี้มีเยอะ เขาพาไป เราไม่รู้จักเขา แต่เขาจับโปเกมอนเป็น จับโปเกมอนได้เยอะ อย่างนี้เราไปกับเขาปุ๊บ เขาพาเราไปไหนเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าครับผม ถึงแม้จะเล่นเกมเหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าเขาจะจิตใจดีเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะ เราควรระวังตัวด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาเล่นอยู่ข้างถนนเนี่ย พยายามอย่ายื่นโทรศัพท์ออกมาข้างนอก หรืออย่าสะพายกระเป๋าให้มันแบบดูน่าขโมย เพราะฉะนั้น เพราะขโมยมันเยอะ ขโมยมันเยอะมากในนี้ ไม่ใช่ไต้หวันก็ออกข่าวเล่น Pokémon Go ข้างถนน ขับมอไซค์ชุบ หายไปแล้ว โทรศัพท์ ขับมอไซค์ฟุบ ไปแล้วกระเป๋า เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเราเองด้วย ระวังโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ก็ไม่ได้เครื่อง ห้าร้อย สี่ร้อย นี่มันเครื่องเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นต้องระวังโทรศัพท์ด้วย ระวังตัวเราเองด้วย แล้วก็ระวังดูคนรอบข้างให้ดีด้วย ระวังรถด้วย นี่คือสิ่งสำคัญ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ครับ ก็ประมาณนี้แหละ ตามกด subscribe กดสับขากดสับใบมะกรูด กดสับขาขิงอะไรก็แล้วแต่ กดให้หน่อยครับ <laughs> ขอร้องกันแบบดื้อๆเลย แล้วถามว่าทำไมถึงเล่นมุกนี้อยู่มุกเดียว เพราะว่าคิดมุกไม่ออกครับผม <laughs> นั้นลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม รับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจดวงน้อยๆด้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ บายบี ตาหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่บายบี